ทุกคนครับในแต่ละปีการประกวด Miss Universe จะมีรางวัลหนึ่งที่น่าจับตามองนั่นก็คือรางวัลชุดประจำชาติครับซึ่งตัวแทนสาวงามจากประเทศไทยหลายๆคนก็เคยคว้ารางวัลนี้มาแล้วครับและสำหรับชุดประจำชาติในปีนี้ที่สาวแอนชิลี สกอตแคมมิสจะสวมใส่เพื่อไปประกวดในเวที Miss Universe 2021 ที่ประเทศอิสราเอลก็ได้เผยโฉมออกมาแล้วนะครับนั่นก็คือชุดนางคาดครับแล้วชุดนางคาดคืออะไร ชุดนางคาดเป็นการประยุกต์นำศิลปะการต่อสู้แบบไทยที่เรียกว่ามวยคาดเชือกนำมาทำเป็นชุดนั่นเองครับสำหรับชุดประจำชาตินางคาดเป็นการออกแบบของคุณจาตุรนต์แร่เพชรได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะการต่อสู้แบบไทยที่เรียกว่ามวยคาดเชือกสื่อถึงพลังการต่อสู้ในแบบผู้หญิงพร้อมด้วยความงามนั่นเองครับสำหรับการออกแบบชุดประจำชาตินางคาดทางผู้ออกแบบบอกว่าได้แรงบันดาลใจพลังเลือดนักสู้ในตัวหญิงสาวผ่านรูปแบบศิลปะการต่อสู้ไทยมวยคาดเชือกเชือกเส้นบางพันทบกันเป็นเกลียวแน่นกลายเป็นอาวุธที่เปี่ยมไปด้วยความแข็งแกร่งไม่ต่างจากเหล็กกล้าดุจดังพลังความกล้าหาญผสมความงามในแบบของหญิงสาวนั่นเองครับโดยคุณจตุรนต์ยังเป็นดีไซเนอร์ที่ออกแบบชุดประจำชาติชนะถึง 6 ชุดจากผลงานการส่งเข้าประกวดกว่า 200 ชุดในเวทีของ Miss Universe Thailand 2021 ด้วยครับแม้ว่าชุดนางคาดจะมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดเล็กน้อยแต่ก็ยังคงมีความเป็นพลังในแบบของหญิงสาวบวกกับเอกลักษณ์ของความเป็นไทยด้วยครับอย่าลืมเอาใจช่วยแอนชิลี สกอตแคมมิสในการประกวดเวที Miss Universe 2021 ในวันที่ 13 ธันวาคมนี้นะครับเร็วไวเข้าใจง่ายสวท.ขอบอกครับ